มากับเซียนอ่านเซียนเปิดครับ ซาเล้งมา ซาเล้งเข้าได้ครับ รถใหญ่เข้าบ่ได้ครับ ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสมง หาดป้อม รปภ. เข้ามาเลี้ยวขวาครับ ไปหลังสำนักงานครับมื้อนี้ครับ สายลงหัวโค้งครับ เอานี้เลยครับบัดนี้ เลาะไปเลย เลาะไปจนฮอดหม่อง เลาะไปจนสุดพุ้นละ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผมคนหลังคันนี่แหละครับ มื้อนี้ตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงครับมื้อนี้ มา หมายนี่ก็สิเป็นพวกปลากุลาม ปลาตะเพียนครับ ปลาน้อยครับ ตกปลาน้อย เบ็ดน้อยครับ แล้วก็วิ่งเบ็ดเบอร์ 1 ครับ มื้อนี้มาตกปลาน้อยครับ เหยื่อที่ใส่ครับ เป็นหัวเชื้อตาลครับ ของร้านอูฟิชชิ่งครับ สำเร็จรูปครับ ผสมน้ำตีได้เลยครับ เหยื่อนี่ ถุงนี้ 50 บาทครับ หาซื้อได้อยู่ร้านอูฟิชชิ่งครับ อยู่ลาดเจริญครับ ตรงใกล้ๆโรงเรียนลาดเจริญครับ ตีลงไปแล้วครับ สี่คัน 10 โมงครึ่งเลย หมายแรกเลย 10 โมงครึ่ง ตีลงไป มาแล้วครับ ตะเพียนครับ ตัวแรก มากระมังครับ มังใส่สวยเลย นี่นะ
ดู
ตีเหยื่อลงไปเมื่อกี้ อยู่ไหม
อยู่
อยู่หรือหนักเหยื่อ
อ้าว
หนักเหยื่อ โอ้
อุ๊ยอ้ำน้ำมันขึ้นเลย ดูดินะน้ำมันขึ้นเลยอ่ะ อุ้ย
ไหลจูดเลยเว้ย ไหลเลยว่ะ
อุ้ย จูดเลย
เบ็ดไหลคันไหลเลย พันกันมา
เอ้า ปลาอะไรอ่ะ
ติดเลยวะ
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไร
อุ้ยจูดเลยอ่ะ อุ้ยไหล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  เอาตีได้ติดกันเหรอ
ติดกันปื๊ดปั่นคันนี้เลย ปั่นกัน ปั่นนะ
อุ้ยติด อุ้ยอุ้ยติดอะไรวะ
ติดเลยวะ ตะเพียนครับ ใส่ยังไงเลย กินซะหมดเบ็ดซะจูดเลย ตะเพียนไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์เดียวกันเลยครับ ไซส์ใหญ่เลย คลื่นแฮงแล้วครับบัดนี้ บ่าย 3 มาคลื่นแฮงเลย กลับแล้วครับ 5 โมงแล้ว ตั้งแต่บ่าย 3 มาคลื่นมาครับ บ่กินเลยครับ แต่มื้อเช้ากำลังสิกินดีอยู่ครับ แต่ตีลงไปแล้ว กินแล้วมันลากเข้าข่ายครับ มีข่ายเก่าครับ ปลาตะเพียนไซส์สวย ลากเข้าข่ายเก่าหมดครับ ขาด เลยย้ายลงมาหม่องใหม่ ย้ายมาหม่องใหม่ กินบ่ติดข่ายครับ ทีแรกติดข่าย เลยบ่ได้ปลาครับ หมุนไปทางนี้ติดข่าย ถ้าบ่ติดข่ายก็สิได้หลายตัวอยู่ครับ โอ้ย เหลือปลาอยู่สามตัว ตะเพียนไซส์สวยๆ เลยครับ แต่ปกติได้ตะเพียนสามตัวนะครับ เป็นโดดออกตัวหนึ่งครับ เหลืออยู่สอง กะมังตัวหนึ่ง ปกติได้สี่เลยเหลือสาม ไซส์สวยอยู่ครับ มีแต่ไซส์ขนาดนี้เลยครับ ตะเพียนไซส์เดียวกันเป๊ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปเก็บ โอ้ย ปลาครับ โอ้ โอ้ย ปลาแห้ง
ไม่เป็นไรหรอก แต่ผม
โอ้ ถนน
ถนนนี้พี่ตา
โอ้ โอ้
โอ้ มา ไปรอดมาดิ